เขาเป็นโรคปวดหัวอย่างนั้นแล้วก็หาสาเหตุไม่ได้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ยิ่งไปกว่าโรคธรรมดาไง
อืม
หลวงพี่ก็เลยมาพูดถึงเรื่องของโรคกรรม คิดว่านะอันนี้คิดว่านะ คือแพรรี่เขาก็ต้องการที่จะสร้างกระแส
อืม
เขาก็ออกคลิปมาว่าหลวงพี่ยังไง มันก็กลายเป็นประเด็นไง
อืม
เป็นประเด็นที่จะต้องชี้แจงถึงเรื่องของแพรรี่ด้วย
อ่า
ตอนเป็นพระนะเคยทำวัดปฏิบัติธรรมบ้างไหมอันนี้เงียบใช่ไหมกะเลวราชเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นคำสามัญอยู่แต่ว่าคนไม่คุ้นหูเท่านั้นเอง
อะไร
คือเขาใช้วาจาหยาบคายนั่นไง กักขระกระด้างเนี่ย ที่จริงหลวงพี่ไม่มีเจตนาเหยียดเพศเลยนะแต่มันพูดตามความเป็นจริง ของคนที่เป็นเช่นนี้
ยังไม่ได้เป็นแบบแพรรี่
ไม่
ครับ
100% เลยหลวงพี่แมนเต็มตัว
บางคนบางคนเขาเรียกว่าปรามาสแม้กระทั่งว่าเดี๋ยวรอดูนะเนี่ยพระมหาอุเทนเนี่ย
หลวงพี่บอกว่าแมนเต็มตัว
ใช่ค่ะ คือมีกระแสข่าวว่าหลวงพี่มีลักษณะตุ้งติ้งเหมือนกับแพรรี่ท่านย้ำเลยว่าท่านแมนเต็มตัวสุภาพบุรุษทั้งกายและใจ สุภาพบุรุษทั้งกายและใจ
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์เบียร์กับแพรรี่ทำไมทำอย่างนั้นนะ คุณยิ้มอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยว
ทำยังไง
อาจารย์เบียร์คุณจะยิ้มอย่างนั้นไม่ได้อาจารย์เบียร์จะโดนกรรมตามสนองนะผมบอกก่อนนะ
อาจารย์ยิ้มตามหน้าคุณหนุ่มกรรชัยแหละยิ้มดูหน้าแบบไม่เชื่อถืออ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะปวดหัวอีกนะผมบอกก่อนนะ อาจารย์เบียร์เนี่ยจะปวดหัวนะแพรรี่เครียดไหมเนี่ย
ไม่เครียดค่ะหนูมองเป็นเรื่องโจ๊กตลกดี
อุ้ยตายแล้ว
สุภาพบุรุษที่ไหนจะมามีปัญหากับกระเทย โอ้ยสุภาพบุรุษปากจัด ปากจัดกว่ากระเทยอีกสุภาพบุรุษแบบใด สลิดดกไม่มีในพระไตรปิฎกนะคะ
ค่ะ
จาดวอกก็เหมือนกัน
เอาพักก่อนนะ